สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน ตอนนี้กากำลังเที่ยงน่ะสิเที่ยงตรง มื้อนี้ก็เซาเรื่องออกมาลิ้นน้ำพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอามาแข่งเมื่อใส่ลาบเทาเพิ่นว่า นี่นี่นี่ห่วงนี่ นี่นี่ นี่
พระอีตูอัน อันหายากยากอีแม่ว่าปลูกก็ตาย
อืม อืม
เฮ็ดด้วยใส่แกง
ผัดชิตำมาหุงสู่กินผัดชิเมื่อล่ะผัดชิหา อันนั้นตำสู่กินผัดชิเมื่อล่ะ
แกงเขาจะเอาแกงใส่ให้ได้บ่เพิ่งที่บอกจะเป็นแกงเอาเที่ยวนะ
อืม เอาหน่อยแม่ผักแพรว เนาะมากับน้องสาวเพิ่นพี่เนาะสาวเหลือม
สบายดีมือค่ะพักค่ะเนี่ย
<laughs>
เอาได้ได้แล้วค่ะ
ดึงเอาโลด
โอ้ย
ลกเอาโลดฮะ
คือร้ายให้มาครบมือเขาคันแล้วก็
ลกพวดขึ้นโลด
อืม
อืม
อย่าไปสั่นเนาะขี้ดินนะมันสิเหี่ยวมันต้องสั่นออกดอก
เออ
โอ้พ่อพ่อพ่อ
อืม
มันหลายโพด
โอ้ยเมื่อเน็บไว้
นั่นแหละ
เออ
มันก็บ่ได้มันแตกออก
ทำมันนั่นมันแตกมัน
มันงามเนาะ
อืม
ติดไว้ดอกมันงามเลย
ผักเสริมมีอยู่บ่ผักเสริม
มันใช่คงไม่ทำให้มีหรอ
มันอยากตายเลยนะเหลือแต่หากมัน
มัน
มันถมดินไว้นะยั่งอยู่ดอก
มันงามจังมาเอา
อืมยามนะมันงามจังมาเอา เพิ่นกำลังสิเมื่อ มาลิ้นน้ำน้อยเดียวหนึ่ง
มาแต่เช้าพุ่นแหละเพื่อเขาสิคล้องไปหาโหลด
อืม
ไปเถียงเอาบ่
ไปอัน ยังเกาะพอเถาพอเถาเอารถไป ไปนำหารถว่าซะรถรถจักรคันเก่า พอเถาเอาไปได้เป็นเดือนเลย
ไปแล้วก็ไปเลย อืม ไปเถอะบัว
จะใช้ไปขายกินเลยเลยปาน
เราบ่ขายดอกเรายังขี่อยู่ คือมือได้ละ
ขี่แล้วเนาะมันดังไฟยังมันวุ่นอยู่ ลูกก็บาปสิ
เมื่อที่จึงมือเมื่อสู่ไปเอาไปลาบกินอยู่เฮือนพุผู้ลาบแสบนะ หอยก็มี
หอยสลีของที่เป็นยังกินกับตา
หอยเชอรี่
เออ
ไปเดี๋ยวหอยจูบ
หอยจูบนี่ ถ้าเราบ่อยากมันจ่อยหอยจูบนะ
<laughs> ใส่หอยเชอรี่ก็แซ่บซะบ่
ครับเร็วๆครับมือครับดิ ครับในมือ
แซ่บเด้ เอาเมื่อมื้ออื่น
มาหาหมักอื้อว่าซั่นปัดป้าผัดบ่ทันมีมื้ออื้อเพราะว่ามื้ออื่น มื้ออื่นสิเป็นบุญห่อ
คันได้จะโทษคันจะได้จะโทษไปไปเถอะบอกแล้วสิมาแทนทุนนะมัน
มื้ออื่นห่อข้าวต้มเนาะ
เพราะได้ใช้หอขาว
โอ้ยแทนพี่จังซื้อมาแล้วก็ปั่นกันมื้อนึง อัน
เฮ้ยค่ะยัง
อื่นก็สิเป็นบุญเฮ็ดห่อข้าวเนาะบุญห่อข้าว
อื่นได้ในหอข้าวต้มมาลองกันดีกว่า
ห่อข้าวหยังก็ข้าวสากบ่ฮึข้าวหยังข้าวประดับดินบ่ฮึข้าวหยัง เดือนเก้าห่อข้าวประดับดิน
อืม
บ่ เดือนสิบห่อข้าวสากเนาะ
อืม
แม่นแหละ
ข้าวสาก ห่อข้าวสากข้าวประดับดิน
ห่อข้าวประดับดิน อืม
ไม่ได้ห่อข้าวสากกันนี่นะเรื่องอะไรนะห่อข้าวประดับดินนะ
อืม มื้ออื่นก็เตรียมห่อข้าวต้มข้าวตอกแล้วมื้ออื่นนี่ จักสิได้หยัง เพิ่นสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยสะพรก็สิหาหน่อไม้แกง
เมื่อ
เตะผาไว้
มาตั้งแต่
<laughs> เสผาไว้ว่าซั่นคันสิอยู่ลิ้นเฮิงก็ได้
เรียนนอนขึ้นเนาะ
เห็น
จักมาจนจัก จนสวยเมื่อจนเป็น
อืม เพิ่นเอาผักแพรวมาปลูก <coughs> เฮ้ยมา เฮิงเติบเลยได้
อืม
แต่สิบโมงผู้มาน่ะ
นี่มันเที่ยงแล้วจ้ะ
ตอนนี้เที่ยงแล้ว <laughs> มาเพิ่นป้าเพิ่นล้างเฮือนเฉยอยู่
เมื่อก่อน
อืม
มันทำไมไม่กลับ
ล้างหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่ได้ล้างลิ้นนำเพิ่นบัดมานั่งลิ้นแล้วแป๊บเดียวเพิ่นก็เมื่อแล้ว เขาเอาหมักแข้งเมื่อใส่ลาบเทา ผักแพรวเมื่อปลูกว่าซั่น น้องโตโน่ก็มาลิ้นนำอีกมื้อนี้เนาะ ก็เว้ากันว่าสิแกงหน่อไม้หากจักสิได้แกงหรือบ่แหละอยากไปเวียกก็ปานนั้นพี่น้องเอ้ย ไปซื้อเอาเครื่องมาเฮ็ดบุญนี่แหละ ซื้อเอาหมักอึหมักแอ่ง น้องพระเอกส่องมาอีกแล้วโตโน่สุดหล่อ โตโน่สุดหล่อมาแล้ว โอ้พากันกินข้าว อืม
ไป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 
อืมกินข้าวทอดไข่ทอดข้าวใส่ไข่ เอื้อยหลาหน่อยเฮ็ดให้กิน ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเองได้ได้ได้ทอดไข่เป็นเลย มีไข่สองหน่วยหน่วยหนึ่งเอาทอดใส่ข้าวให้น้อง หน่วยหนึ่งทอดมากิน เอ้ยผู้น่านอน เออจับเปอีก จับเปอีกพุ่น เอ้ย น้องนัชชา
หิวนอนน่ะเมื่อยเนาะ ไอติมหิวนอนน่ะเมื่อย
อย่าให้ไก่ล่อไก่ล่อมานั่นนั่นตีไปแล้วมันหยามันเคย นะเห็นบ่มันสิคบไก่นะเห็นบ่ เนี่ยมันเช็ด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 
เขาขึ้นเพื่อนนะ เขาไล่
ระวังไก่ตอด
เขาไล่แล้วก็ขึ้น
ชอมดีๆ
มึง เขาไล่อันแล้วก็ขึ้นไล่แล้วก็ขึ้นอยู่เพื่อนเฮ้ยจริง
อืม กินแล้วแล้ววีผมให้น้องไปเอาวีมาวีผมให้น้อง
เอามีตะเล็บมาในเด้อ
มีตัดเล็บมาตัดเล็บให้น้อง
โตโน่ยาเด้อจะยันป่าตีมีจะขูแต่เอ้ยจะเป็นหอยเป็นหอย
ใช่
เนี่ยมีแต่หอยขูด
อื ม
อย่าไปขูดนะเอื้อย
อย่าขูดกันตี้เลยเฮ้ย
อย่าขูดเอื้อยติ
อย่าขูดเอื้อยเด้อบัดนี้เด้อ
นั่นนั่น
บ่หล่อเลยนั่นๆๆไก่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 
อ้าวจะมาซับลูก
นี่แม่
อืม
ตัวเอง
นี่แม่นี่นี่บ่นะ
อืม บ่หล่อเลยเป็นคนหล่อผัดขูดเอื้อยบาดนี้
อืมเด็กกินรสชาติ
จ้าจ้าสบายดีปะลุงแหละ
ไป
สบาย
บาย
สบายดีปะลุงแหละลูกถูหญ้าไว้เห็นอะไรถูหญ้า ผู้คำขาวคำบางไงเอื้อยป่อน ถูหญ้าเห็นอะไรถูหญ้านะ โอ้ แซ่บบ่กินข้าวนะ หึ อืม แซ่บบ่กินข้าวนะไก่สิซับไก่สิซับ ไก่สิซับไก่สิซับ
ไล่ไกล
อย่าลงไปไก่สิตอดเข่าในมือนั่น
โอ้ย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  เป๊ะก็
นั่งกิน
ยันแต่ยัง
แซ่บบ่กินข้าวนะ แซ่บบ่กินข้าวนะ โอ้ยขี้ดินก็เต็มหนา
เออ
เอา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 ไก่ ให้ป้อนน้อง
นั่งกิน
อันนี้ก็อยากให้ป้อนอีกเห็นป้อนโตโน่ก็อยากให้ป้อนคือกัน
มึงกับแม่
เป็นแอร์น้อยซะอีกโอ้ยอิจฉาเขา โตอิจฉาบ่นี่นะ
เห็นได้หานมน้องได้ลูกนมน้อง
กินเองที่ใหญ่ๆเลย
อืม ไงได้กินเองลูก
มึงก็เคยเอา
เอาตั้งไว้ลูกตั้งไว้ในเตียงหานมน้องเอาตั้งไว้ตั้งไว้
บ่
ตั้งไว้ลูกตั้งไว้ในเตียงน่ะตั้งไว้
ละน้อยละน้อยละน้อย ไก่วนนะ
เฮ้ย หุ่นเด็กเฮ้ยหุ่นเด็กใคร
อืม
ใครบอกลงมากกันมักโน่ได้เชียวขึ้นเชียวลงอยู่
แซ่บบ่ แซ่บบ่โตโน่ ฮะ
ขนมมันก็จะกินหลายคน
<laughs> มันกินข้าวนะสะออนมันกินข้าวนะข้ามบักใหญ่บักใหญ่
เพราะมัน
อย่าเห็ดน้องลูกอย่าเห็ดน้อง
เจ้าพ่อมันจะเป็นกระต้นกระโต เชอะเชอะ อ่ะให้กินลูก สิได้แกล้งอยู่บ่คำ
เป็นอะไร เป็นอะไร
แกล้งถาเด้อสะเด้อ
ฮะ
ก็สิออกปักซองเด้อ
ออกไปยัง
ไปซื้อเอาหมักอื้อเอาอีหยังนี่แหละ
เงินเท่ามันอยู่รุมพู
เข้าไปน้ำ
เออเวลาสิซื้อมาเผื่อ
เข้าไปน้ำเลยค่ะจะไปซื้อน้ำ
จะซื้อมาให้เด้อเด้อมากล้วยเด้อบ่ได้เสียเงินให้จ้ะ
เด้อเข้าไปน้ำเด้อเด้อเด้อ
ไอ้ติ๊บ
หึสิไปให้หยังอยู่เฮือนเผาเฮือนบ่ได้มีไผอยู่เฮือน
อยู่นำกันกับเอื้อยนั่นแหละไป
อยู่น้ำเอื้อย
ไป
แม่ไปผู้เดียว
ไม่เอาอีก
เอา
จ้า
นัชชาเอื้อยแกงหน่อไม้เอาหาหน่อไม้แกง มาจัง
จื้อ
พอดีกับ
ขนมมาให้แน่เด้อ
เออ
จื้อนม ชื่อนม
สิชื่อนม
เออชื่อนมอันโอนซินนะ
นมโอวัลติน
ชื่อนม ชื่อนมนมโอนจริงชื่อนมอะไร
โตโน่เด้ โตโน่ได้เอาหยัง
นม
นมหยัง
นมโอวัลตินวะ
เอานมหยัง
อืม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 
โอ้นมโอวัลติน
อ่ะ
อืม
ยังไม่ทันเลยเบิดบ่ อาจ้ะ
เว้าจังแจ้งดูซะเว้าจังแจ้งดู เว้าจังแจ้งดู เว้าจังแจ้งดู
ไป
เอานมโอวัลตินค่ะ
อืมอันมาไปกิน
เออ
เจ็บเด้อเห็นนั่นเด้อผลิตมาเด้อหายเด้อ
แกงขาเด้อ ไปอันนั้นก่อน
เออเห็นละหน่อยอันบ่ก้อยถา
เด้อจ้ะ
อืมกินไว้ๆแน่นะกะหยิบเขียวกินเขียวแล้ว
นั่งยังกำลัง
เออ
อืม
อะไรออกโน่
น้อยหมก
จ้าจ้าออก เดี๋ยวตั้นนั่นแหละเนาะน้องจังขูดนะ มึงห้ามม่วนบ่มาหลินอยู่พี่นะบ่ บ่โตโน่
มีแต่ส่วนหามาหลายหลายมื้อแล้วเราบ่พามา
เออ
หาหลาหน่อย
อืมมึงห้ามม่วนบ่มาพี่นะ
ไปกินแกงไปกินแกงใหม่เฮือนหลาหน่อยพุ่น
อืมพังสิถามนะ มึงห้ามม่วนบ่มาพี่นะบ่
เดี๋ยวเลยผ่านมาบ่เหมือน
เว้าหลายมื้อ
ม่วนบ่มาพี่นะ
เจ้าเลยผ่านมา
เขาเต็มปากเว้าบ่เป็นเลย
อืม กินเลย
บ่ห้ามกินข้าวนะกินข้าวอยู่พี่นะแซ่บบ่ หึ แซ่บบ่กินข้าวอยู่พี่นะ
บ่ปากละปากบ่ได้
ปากบ่ได้แล้วเขาเต็มปากแห้ง โพดว่ากินข้าวเก่งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอ้วนเพิ่นพี่มีคนเลี้ยงช่วยเขา
เออ รักโป
อืม
อืมจำกู
ถึงแม้นว่า
เฮ้ย เฮ้ย
ขาดอาหารการกินก็บ่ได้หยอดได้ย่อยพี่น้องเอ้ยข้าวดีดอกข้าวกับเกลือก็กินแบบ แบบ
แบบ
คือกินกับอาหารนี่บวยบวยเขา
ขนม แบบขนม
มันเอาน้ำปลามาถอกจำกินเอง
ฮะ
อืม
น้ำปลา
ฮะ
อืมอีร้อยก็อยากอ้วนบ่ อันนี้นะกินปานใดก็บ่อ้วนจักแม่นว่าเป็นพี่ชัง
อืม
<laughs> กินอยู่ข้าวนะกินหลายอยู่หักบ่อ้วน
เอ้ยทิพย์ ซื้อเกลือมาให้ในเด้อถุง
เกลือ เด้เอาในเฮือนเอื้อยมีอยู่
มีมันร้ายอยู่
หลายถุงอยู่
ดูในนั้นดูในฟ้าน่ะ
เอาโลดถุงหนึ่ง ยังเกลือสิหาถุงซื้อถุงเกลือถุงใหญ่เลย
แบบชื่อ
เอาเสียมา
ชื่อเป็นแพ็ค
ซับหน่อไม้ ละหน่อย
เด้เสียมนะ ในหัวนั่นน่ะ เสียมอยู่ในหัวนั่นเลยนะ
หาเบิ่งหน่อไม้บง อันมันไม้คันหน่อไม้บงได้บ่หลายจัง
ผู้ น่ะมันอยู่เทิงผู้เป็นหน่อเป็นหน่ออยู่เทิง
เอาหน่อไม้ไผ่ใส่
เรื่องอะไรไทย
หน่อไม้บงได้บ่หลายสัก
ยานาง ยานางแต่บ่มียานาง
หาไปขอเองบ่ยาก
กินแล้ว
อืม
กินบ่ อืม กินนี่
มาเขาเบื่อเอา
บ่กินเลย
หลาหลาน้อยมาเขาเบื่อ ไปก่อนเด้อ
บ่เคยเคย
บ่ได้ถ่ายคลิปมาต่ออยู่เฮือนอีกได้ <laughs> มาต่ออยู่เฮือนเซาเรื่องพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
คลิปเก่าคลิปที่ถ่ายเว้นนี่
บ่
เพราะว่า
อย่ามันหลับสอง
ไปปักซองบ่ได้ถ่าย
สบายดีหลับสอง
มาถ่ายรอบสองเอาหมักอึมาส่งให้เพิ่นเพิ่นสั่งหมักอึ ได้มือเอามาให้นี่เด้ออ้าได้ได้เติบเนาะ
ว่ากุ้งหลายมีแต่ปลาซิว
มาอันมาถามมึงดอกอัญชันน้ำข้าเจ้าผันบ่มี
ป่า ปุ๊บ
โอ้ยประชานี่นมพองเลยเด้นี่
นี่มันขาวมันเอาผัว
อืมเพิ่นนี่เพิ่นนี่จองคุแล้วนี่
นี่
อืม
มันเอาผัว
อะไรน้อยจับ
ที่ได้
จับกล่องให้แม่นี่
เอามาเรียกเรียน
กล่องให้แม่ดู
เปลี่ยนน้ำได้เรียงล่างจากน้ำเอามาไหม
เอาไปปองลงเอาหิวไปให้เมียไป หิวไป
เอา เห็ดโลกกูไปอาบน้ำซะก่อน ล้างน้ำหนึ่งฟองลงลูก
บงลง
เออนี่จังเจอมาใส่ตัวนี้มันกระปูนะเก็บมาใส่กระซ้ำนี้ อย่าเห็ดก็กวางนะมึงกว่า
เอามืดมาไปปักช่องก็ฮะก็มาฮอด
เอามือใส่สิไป
อีเลื่อมไปใส่เลย
ไป ไปเลย อัน บอยแม่นไปแต่อันนั้นดอกไปแล้วยังไปหาเกาะเกาะเกาะตองเกาะแตงยังอยู่
เออเลื่อมมา
เพื่อนนั่นนะ
ไปใส่
จนอันนั้นจังได้ไป จนสามโมงจังได้ไป
อย่าเห็ดพ่ออย่าเห็ด
ไพ่เบิร์ดเบิร์ด
จ้ะ
เบิร์ดแล้ว
กินแล้วทีเนาะ กินข้าวได้จัง
สบายดีพี่น้อง อืม สะออนสะออน ไม่ได้กินแล้วจะเสียเมื่ออุนี่มกอยู่พุ่นแล้วอุอยู่พุ่นแล้ว มาแล้วก็เอาเลยได้พี่น้องเอาไปสอย
เลือกกุ้งก่อน
บ่มีกุ้งลายเนาะมีแต่ปลาซิวลาย จังมืออันออกไปสู่สอนอยู่น้องเนี่ยเด้อ
มาได้ใส่
กุ้งได้มีกุ้งได้อยู่น้องนะ
มีแต่ปลาซิวนี่
คันจังมือน่ะออกไปสู่สอนน่ะอยู่น้องนะบ่ บ่มีแยงแล้วก็บ่มีหมูสอน สอนก็เด็กน้อยก็เขาสอนบ่เป็น
ไผไอแหลมบอก
ปลาเลย
มามาเลือกนี่ไหมไหม อีหลายอย่าบังไพ่ติ ไพ่ใส่ นับไปนับไป
เอาไม่ขี้อะไรมัน
มาเลือก
คือสิ่งเด็กน้อย เห็ดได้ไรก่อยเรื่อยเรื่อย
เอาพี่น้อง พอนี่ก็ก็จิ เวลาก็อยากเบิดแน่แหล้วเนาะ ตอนไปปักซองบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันถือของบลุงพุงผัวเลย เจ้าหมกกล้วยเจ้าหมกอื้อหรือมีแต่แนวนัก
อยากสูบยาบ้า
มาได้ยัง
อยากสูบยาไอ
ๆเตะคนแล้วมันนี่น่ะใด
แต่ว่ามันผิดกฎหมาย
ถ่ายคลิป
นายจ่อยเราด่า
เออ
เออถือยังมาแล้วมาเบิ่งดู
กล้วยกล้วยกล้วย
โอ้เจ้ามายำโหด
กล้วยบ้านมึงบ่เนี่ยนี่นะ
บ่
อืม
มาโหดเจ้าซื้อมายำโหดก็มี
ร้องเพลงให้ฟังแหน่
เอา
มันก็บ่มังนาวมา
เออมามาก็ดีแล้วไว้
ร้องเพลงดู
เพลงนั้นเพลงก็ร้องเลยเฟซบุ๊กเบิ่งเลยมึงทั้ง
หลังมือ
เอาร้องแค่ YouTube นี่
บ่บ่
บ่อยากดังบ่
บ่ดังหรอก ช่องเอามันโดนแบนจะเป็นหาไปยัง ไปถ่ายเอา
ส่งแฟนแล้วมันร้องเพลงมาถีประเด็น
ถ่ายเอาทำเล็กน้อยนะมือน่ะ ลูกที่ได้ตองในลูกไปถ่ายเอามันโดนแบนเลย
จุดบอดถ่ายเห็นเนาะ
บอกมันโผล่เกินไปได้ทำเล็กน้อย
เออขนาดเขาถ่ายคลิปเขาก็ยังบ่ได้อันลูกเขาตอดน้อยๆนี่เขายังบ่เขายังหนุ่งสูงเสือเขามาถ่ายบ่แม่นเขาสิไปถ่ายคือเจ้า
เขาบ่ให้ถ่ายเอาได้คลิปเด็กน้อย
หาถ่ายห้ามถ่ายโกงเขา
โอ้ยเหี่ยวมันแล้ว
เวลากับสมมาพักควรเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซัพพอร์ตในเด้อพี่น้อง
อะไรถ่ายยูทูบบ่น่ะ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุขคนแล้วก็
อีละ
เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดมา ก็กล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขุสุขคน
แม่ บอยเบิ่งเจ้า
มันเบิ่งอยู่ตาบ่ผับ
มาใช่คนติดตามจะพันเลย
เบิ่งอยู่ตาบ่ผับบ่
เบิ่งฮะ
หึ
เบิ่งฮะ
ผักแล้วล่ะน้อย
ยัง
ยังบ่บอกไป